无神论的信仰，凡人不团结，不畏惧那黑暗。
เมื่อกี้ตู้เสียเราก็เลยต้องมาซื้อกับเจ้าหน้าที่
上新街吗？
对，
上新街
上新街对，因为我要去上那个 cable car。
道吗？你要去坐那个索道吗？还是哪里？
啊，我是去这
给我看一下吧，你要去哪？
啊，好，我是去这个这这这这
好，
下面的
这里 OK，
啊，要下面的
几张？
啊，五张。
张哈，十五块五张。
OK，我试试支付宝。请问为什么这边不可以用支付宝？
你能不能？呃
那他说有有些地方不可以用，有些地方可以用的，
呃，你这个它绑定的卡是
是外国。
呃银行卡、银联的呃储值卡还是信用卡之类的？
อันนี้เรากำลังจะไปลงต่อที่กระเช้า
信信用卡、
它它应该要绑储值卡，
ห้าคน
储值卡。
สิบห้าหยวน
哎哎，储蓄卡就是那种
ก็เท่ากับว่าคนละสาม
อ๋อ 好的
信用卡的话，可能就
หยวนคือคนละสิบห้าบาท
扣不了费那种。
อ๋อ
因为
อัน
好
有些地方它扣费的话只认储蓄卡，
นี้เท่ากับคนละสิบห้าบาท อันนี้คนละสิบห้าบาท
信用卡它就不了。
ค่ารถไฟฟ้า
อ๋อ 啊，这属于充电是吗？
อันนี้เป็นอะไร คารวะฮ่องเต้เหรอ
这是吗？
มัดไม่เป็นต้องให้ทีมสอนมัดไม่หลุด
为为什么？
我正在眼睁睁看着我的我
到那夜星光下，
家在那边，我只能看到我家那边，那我家在那边的。
轻轻飘扬。古城墙静静聆听着情话，回忆在心底慢慢的发芽。一群片片梦在闪烁，划过星空美好定格，那瞬间的美永远记得。流星雨飞逝，像梦的火花。姑娘身影相存在星芒下，纯白随风舞，人如画中画。思念。
อันนี้เป็นที่เช่าหนังสือ เนี่ย คือมีหนังสือต่างๆ เราจะเอาเลขอะไร
ซื้อ
แล้วเราก็เช่า ซื้อนะ อันนี้น่าจะขายนะ ขาย
เช่าเหรอ
เยอะมาก หนังสือโทรมไหมล่ะ
ผม
อันนี้ห้องน้ำสาธารณะในรถไฟฟ้านะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นยังไง ก็ภาพรวม ได้อยู่นะคะ ภาพรวมผ่านนะคะ อ่า อันนี้เรา ก็จะออกสถานีนี้นะคะ เพื่อที่เราจะไปนั่งรถกระเช้าข้าม ข้ามแม่น้ำ เนาะ นั่นนั่นนะนั่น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 นะ
ไม้
ไม้อยู่ในกระเป๋า
ไม่ไม้เดินเปล่าเสียบเสียบเสียบ
เอ๊ะต้องเสียบ เพราะเราขาออก โอเค อ่า อันนี้นะ
เอาไหนดีตุ๊ก ตุ๊กเอาไหนดี
ตุ๊กเอาเบอร์แรก เบอร์หกง่ายสุด
เบอร์หกเหรอ
ใช่
ต้องถ่ายรูปให้เขา
ไม่
นี่มันคือเหมือนพิซซ่านะ
ของแม่อันนี้ นี่ไงเบอร์หกเนี่ยอันนี้
อะไร ก็อันนี้ใช่ปะล่ะ
อ่า ใช่
โอเค
สั่งไปกี่อันอ่ะ
อันนี้มันเนื้ออะไรอันนี้มันเนื้ออะไร
เราสั่งอะไร แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหานะ sorry
อ่า
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าที่จูจูโร่ เอ่อ จูโร่
คือเหลือง
ตัว
น้องนมถั่วเหลืองก็ไส้กรอกได้ครับ นี่น้ำมันน่ากินนะเนี่ย
นมนมถั่วเหลืองกับนม
นมถั่วเหลือง ไอ้ตุ๊กกินไม่ได้นมถั่วเหลือง
ตัวไม่เอากินนมดีกว่า
นี่นมถั่วเหลือง
แล้วไอ้สองอันล่าง
ไส้กรอกแก
ไม่เอาดีกว่าขี้เกียจอ้าปาก กินนมมะนม ก็เหมือนบ้านเราไหม แปลกไม่แปลก
นี่ เอาทีนี้เขาบอกให้หยิบถุง เดี๋ยวเขาจะใส่นั่นแล้วพิมพ์หยิบถุงเอาก็ได้ อืม
มันไม่เหมือนไม่เหมือนที่เรากินเมื่อคืน
นี่ไง แล้วเราใส่ถุงอีกทีก็ได้เออ
มันเป็นเหมือนแป้งมันเหมือนสำเร็จรูปแล้วมา
เขากิน แป้งกิน
อ่า
เอามาเผาอ่ะ
ชีสแฮมเบอร์เกอร์เลย
ไอ้เอามาต้มเนี่ย
อ่ะ
มันใหญ่มาก
เจ๊ลองไหมอ่ะ เจ๊
อะไรเหรอ
อันหยด อ่ะ
เจ๊ลองไหมอ่ะ
โอเค
ไม่เจ๊อะไรเอาสั่งแล้ว
เดี๋ยว
อ่า
นี่อะไรอ่ะ
แล้วต่อไป
จ่ายตังค์
รอถ้าเอาไม่เป็นไร
เอาไหมลองไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่อันนี้คืออันนี้อันแรกไง แล้วเขายัดไส้ข้างใน
แล้วเขาถือไว้ถือตังไว้จ้ะ
นี่ใส่ไข่ด้วยนะ ใส่ไข่
นี่เหมือนซื้อกลับบ้าน
อีกอย่าง เทมเทม
อ่าน่ะอ่า
อ่ะรับเขาหน่อย แหม
อ๋อโอเค
ว่า
芝香培根，香香饼，呃，称多少钱的？
เออ
ของแม่เป็นอันนี้
称多少钱的？
มันจะไม่ได้เป็น
一九九半斤。
เอาเหรอมันไม่ได้ยัดไส้เหรอ
啊，芝香培根，培根。
กิน
อืม
มีแฮมป่ะล่ะ
นู่นอันนู้นเขาจะเสร็จแล้วนะ
ถ้ามีแฮมก็กินแบ่งๆกันนะ เจ้ชิมเจ้
อันนี้ของแม่
เจ้ลองชิมดู
อ่า
จะได้รู้ว่าอร่อยไหม
ชิมอะไรชิม
ตอนนี้กำลังเดินเลาะ เพื่อจะไปขึ้นรถไฟฟ้า
ฉันว่าจะเลือกซื้อ ซื้อกางเกงในที่จีนเลยได้ป่ะ
ได้ซื้อไปเลย
เพราะว่าที่กรุงเทพไม่มีเวลามัน
กลัวแป้งก้อนละ
ไม่ไหวแล้วเรื่องแป้งอ่ะ ไม่มาแป้งกองแป้งห่อไม่ไหวแล้ว
อ๋อ นี่สะพานขอด ร้อยยี่สิบเอ็ด ไป เดี๋ยวเราจะลงตรงนี้นะ ที่เราจะไปขึ้นกระเช้า โอเค อ่ะ ไป เดินลง ก็คือนี่
ระวังตกบันไดนะ
จะมีความแบบทำบันไดสวย มีความอิงโบราณนิดๆเก่าๆ
ตอนนี้ต้องกินหม่าล่าแบบ
เพื่อที่จะเดิน
แบบเมื่อคืนน่ะทีม ไม่เผ็ดเอาสักห้าไม้
ทางไปขึ้นกระเช้า
小嗓子。
<laughs> ไป อ่ะ ค่อยๆเดิน
เฮ้ยมันอย่าเพิ่ง
นี่
อืม
ตุ๊กระวังเถอะ
อืม นี่ตุ๊ก
เดี๋ยวตุ๊กอีกคนนะ
ไม่ ตุ๊กถืออย่างเดียว
ตุ๊กก็นั่งทับ
ได้
นั่นตะโกนเนี่ย
<laughs> ไอ้นั่นมันเบรกไง เบรกแล้วก็อึ๊ด
ไอ้คนนั้นไอ้คนนั้น
มันร้องสะดังเครื่องบินเลย เอาไฟเอาเอา เฮ้ยแมว
ดีไม่ไปนั่งทับมันอ่ะ
เออ ก็จริงๆว่าน่าจะนั่งทับมันนะหน่อยนะ
จริงป่ะ
ไม่มันเหมือนกับว่าตุ๊กมานั่งกระเป๋ามันทำไม
ดีไหม ได้
สงสัยไปทับกระเป๋ามัน อย่าทับ อย่าทับกระเป๋าฉันอะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋าฉันพัง
เออ อืม
นี่แมวลาวด้วย
มีแมวลาวด้วยเหรอเฮ้ยกาแฟเย็นลาวเว้ย
กาแฟลาว
ลูก เป็นนะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ห่วงกล้องมากกว่า
ห่วงกล้องมากกว่า
แล้วนี่มีซื้อเปลี่ยนมา
อ๋อเขาไม่ให้เข้าไง
เรือโบราณ
อืมโอ้ยหน่อยได้ยืนหล่ออยู่กลางถนนเลยน่ะ
อืมอาจจะเป็นแค่
แค่แบบนึกว่าเป็น
ประมาณ
เหมือนคน เดี๋ยวป้าข้าง
โอ้ยมีลิฟต์แก้วนะ อืม
โอเค
ไม่มีอะไร
ขั้นสุดท้ายจริงหรือเปล่า เอะใจไว้ก่อนแล้วก็ลงมามอง
อืมมีห้องน้ำ เจ๊ระวัง
จ้ะตุ๊กแหละถือกล้องระวัง
เกี้ยว
กินแล้วอิ่ม
ซุป ก็คือข้าวโพดข้าวโพดหมุนหมุน ใช่ โอ้นี่น้ำตาลปั้น
น่าจะชานมดอกไม้ด้วยนะ
อ่าเมื่อกี้ใช่ไหม
ไก่ข้าว
โอ้ยไก่ไก่ไก่ข้าว สองอันสิบ ใช่ไหมปอยสองอันสิบหยวนใช่ไหม
คิดว่าขั้นสุดท้ายแล้วมองเช็คก่อนนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ดูไง
ใช่ใช่เห็นแล้ว
ไม่ได้ดูนะระวัง
มองกล้องอยู่ แล้วเมื่อกี้ที่อยู่ข้างหลังพี่พลอยเสียดายวิ่งไม่ทัน จุ๊บเลย
อืม น่ารักค่ะ นี่ อืม ทำมาจากหญ้า นี่เป็นมุมของฝาก อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขึ้นกระเช้า cable car กัน ผลไม้ชุบน้ำตาล ไม่เอา
นี่ขึ้นกระเช้าเหรอ
อุ้ยมีทหารทองด้วย
เออ
พี่พลอยเห็น
เออ
ไหม
มันจะหลุดเลย มีมีนี่ด้วย
นวัตกรรมเขา นวัตกรรมแบบนั้น
<laughs> เดี๋ยวจะเสียนวัตกรรมอีกอะ
พอแล้วพอแล้วครบแล้วของหลาน
เจ๊ไปปุ๊บมันขายของเจ๊มันถือมาขายแล้วน่ะ
อ่า
มันไม่แพงนะแต่การจะเอากลับไปใช้ของหิ้ว
ใช่
มันเป็นค่า
เป็น City
ใจ ค่าทาง
Exhibition Hall Exhibition Hall
ทุกคนอย่างเยอะ
คนอย่างเยอะเลยทุกคนก็อยากนั่งขึ้นเออ ดูแถวอ่ะ อ๋อเขาจะมีขายไอศครีมนะเขาบอกไอศครีมมันจะอร่อยไอติมอ่ะ
เนี่ยช่วยลูก หาถุง เจ๊ไม่มีถุง
ไม่ต้องถุงหรอก
นี่ไงเรามาถึงแล้ว แต่แค่ว่าเขากำลังซ่อมอยู่เราขึ้นตรงนี้ก่อน
อ๋อ โอเค
นี่ถุง
ปอยใส่ถุงไหมลูกชา
ฮะไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรขอบคุณครับ
เออ ใส่ข้างกระเป๋าอ่ะ
เพราะว่าคนนี้ไม่ไม่มีประโยชน์ มีน้ำเปล่าไม่มีประโยชน์
ตาคายอ่ะ
เอ้ยแต่เรามีพาส
อ๋อ就是我在 A P P 上买来的。
ดูคน ดูคน ขึ้นเคเบิลคาร์คนเยอะนี่นะ
对，这样。
อ่ะ มา
你记得吗？
อืม นี่นะคน น่าจะรอสักพักหนึ่ง เพื่อขึ้นกระเช้า ข้ามฝั่งแม่น้ำแยงซีเกียงนะคะ ลิฟต์เข้ามาปุ๊บใช่ไหมคะ นี่ต้องมาเจอมหากรรม
ข้างบน
ต่อคิวซื้อบัตร
ต่อซ้ายต่อขวา
ต่อซ้ายต่อขวา
นี่ไม่ต้องซื้อบัตรมั้งไปจ่ายที่นู่นมั้งข้างล่างมั้ง
ไม่ใช่เหมือนฟรีมะ
นู่นน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
นู่นน่ะไฟ
ต้องเดี๋ยวต้องเช็คดู
หรือไม่น่าจะจ่ายข้างบนน่ะ
ไม่พี่ปอยจ่ายแล้ว
จ่ายแล้ว
ได้สแกน คิว อาร์โค้ดแล้วไปนั่งได้เลย
อ๋อโอเค
เราก็ปล่อยไปร้อน
โอ้ได้หลายคนเจ๊ดูดิ โอเค
กระเช้าที่นั่งหลายคน
ๆไม่น่ากลัวกว่ากระเช้าอีกนะ แน่นจัง
เราโดยสาร
กระเช้าโดยสาร
อืม ห้าคนครับ ยี่สิบ ห้าคนยี่สิบหยวนนะคะ ก็คือคนละสี่หยวน ก็คือยี่สิบบาท เนี่ยค่านั่งกระเช้าคนละยี่สิบบาท ค่านั่งกระเช้าคนละยี่สิบบาท อ่า เนี่ยเราจะได้คันนี้แหละเพราะว่าเยอะ อ่า อันนี้เราขึ้นแล้ว ไปเลยเจ๊เลยจบเลย
大家请往车厢两边走，注意脚下台阶。
อ่า เกาะเข้ามุม
各位游客，欢迎乘坐长江索道。索道即将运行，请拉好扶手。头、手、手机、相机等其他任何物品，请置于窗外。请照顾好自己身边的老人、小孩，不要在车厢内随意走动，注意安全。
เธอถือแป๊บนึง
理想在远方闪耀，像星辰指引方向。心中有火，脚下有光，向着未来奔跑。梦想在心中生长，像种子渴望阳光，勇敢去闯，不惧风浪，追逐那片希望。理想是远方的灯塔，照亮黑暗的夜。梦想是心中的火焰，燃烧着无尽的热。现实是脚下的土地，承载着我们的梦，在理想与现实的交响，梦想绽放光芒。现实的路有时崎岖，有风雨也有迷雾，但心中的理想让我从不退缩。梦想的翅膀带我穿越云层，在现实的天空留下最美的痕迹。
มาก็มีเกม
เดินลงไปเหรอ
ใช่ปะ
ปอยใช่ตรงนี้เหรอลูก
นั่นมันคือท้องฟ้าจำลอง
ไหน ไม่ใช่ สกาย
มีของกินด้วย
อันนี้ออกมาก็ เจอตึกหลักฟ้านะครับ แล้วก็เดิน ตึกนี้สูงแค่ไหน นั่นนี่เราอยู่จากข้างบนนะ อยู่ประมาณชั้น โอ้โห น่าจะชั้นสิบ แล้วเขายังสูงขึ้นไปอีก ดูขายผลไม้ริมทางเลย
โอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเบาหวานขึ้นผมไม่ได้กินยาเลยนะ
ต้องกินไหมอ่ะ นี่นี่
หอมจังน่ารักจัง
มากเลยดู
ในเมืองไทยห้าหกลูกสองร้อยนะ
แต่เขาบอกว่าหวานนะ สตรอเบอรี่อ่ะ
เดี๋ยวให้ป้อยถามนะแล้วเราถือไหวเปล่าวะถือถืออีกแล้ว
ไม่เราซื้อแค่ที่กินสิ
ได้เหรอมันชั่งกิ้โลป่ะ
ได ชั่งกิโล
เออ ไม่ไปซื้อแล้วไปกินกันที่โรงแรมไง
เดี๋ยวมันจะมีเราจะไปไอ้นี่อีกนะ
นั่นแต่ดิเจ๊กลัวต้องถือ
อย่าพึ่งเลยเผื่อว่าบางทีมันมีข้างใน
ใช่ยังไงก่อนเราจะกลับเราขอคุณไปเที่ยวนะโรงแรม
เพราะว่า
เรายังจะไปอีกเหรอ
ตอนนี้เงาะ
เนี่ยเงาะอ่ะ
เงาะ
เงาะน่ากิน แต่ต้นก็น่ากินนะ
อ่า
เขาขายพี่ไหนเด็กผลไม้
อ่า
เดี๋ยวก็มาครับโลก็โลนึงเหมือนกัน เขาบอก
เท่าไหร่นะ
เขาบอกโลหนึ่ง
อืม
ได้ไม่เป็นไรหรอกเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
三十块啊。
สิบ
ได้เอามาแบ่ง
สามสิบสามสิบเจ๊
ที่กรุงเทพไม่กี่ลูกสองร้อย
我借人间和两我，记录岁月蹉跎，一笔情深，勾勒梦的精华。生命若无裂缝，阳光怎么洒？